กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดศรีประดู่ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้อยู่ที่ศาลท้าวเวสสุวรรณครับ อยู่ที่วัดศรีประดู่ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝากเอฟซีงวดวันที่ 1 มิถุนา 67 ครับ เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยแบงค์ครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางเข้ามาอยู่ในวัดเกือบจะถึงหน้าศาลปู่เลยครับ ครับ บ่าวเตี้ยมาถึงหน้าศาลปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไปกราบไหว้จุดธูปขอเลขไปฝากเอฟซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องไปลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยพร้อมกันครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงจุดธูปขอเลขกับศาลปู่ท้าวเวสสุวรรณไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยพร้อมๆ กันครับผม ครับ ตัวแรกเป็นเลข 0 ครับผม ครับ ตัวแรกศาลปู่ให้ตัวแรกครับ เลข 0 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงจะพาไปลุ้นตัวที่สองครับ ครับ ตัวแรกเลข 0 ครับ ตัวที่สองเป็นเลข 8 นะครับ ครับ เลข 8 ครับ ครับ ตัวที่สองเลข 8 ครับ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สามครับ ครับ ตัวที่สามเลข 7 ครับผม ครับ ศาลปู่ให้สามตัวนะครับ 087 ครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยสามตัวตรงจะไปเขียนใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแล้วก็เอฟซีไปจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ 087 นะครับผม ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขอยู่ศาลปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับ ได้เลข 3 ตัวฝากเอฟซีครับผม ครับ 087 ครับ ครับ หมุนนะครับ 0880 8778 0770 ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ หรือว่าแคปหน้าจอครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ มาไปลองเบิ่งนะครับ ครับ ตัวเลขของบ่าวเตี้ยครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ได้เลขฝากเอฟซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน วันที่ 1 มิถุนา 67 ครับ เพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ เราไปลองเบิ่งครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมในเพียงเท่านี้ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงนะครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ